อันนี้เติมอีกนิดหน่อย
อะไรฮะ
คนละครึ่ง plus
อ๋อเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ผมเห็นคุณเนี่ยเตรียม เช็ดอะไรนะปัดฝุ่นแอปเป๋าตังค์นั้นเรียบร้อยแล้วนะเตรียมจะแตะแตะแตะกันเนี่ยนะครับ
มี อยู่โทรศัพท์เลย
ล่าสุดนะครับทาง วันนี้เขามีการถาม กระทู้ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็เป็นรองนายกด้วยเนี่ยนะครับคุณเอกนิติ
ครับ
นิติธรรมประภาสมีการตั้งกระทู้ถามสดโดยนายสังคมแดงโชติสสประจวบคีรีขันธ์พรรคภูมิใจไทย ถามเรื่องการดำเนินการของนโยบายคนละครึ่งพลัสนะครับไปฟังการถามแล้วก็การตอบกระทู้โดยรัฐมนตรีคลังในเรื่องนี้ครับ
คนละครึ่งเนี่ยหลักการคล้ายๆเดิม คือเอาคนประชาชนที่เขามีรายได้ แล้วก็รัฐบาลออกให้ครึ่งหนึ่ง ไปซื้อของเนี่ย รัฐบาลออกให้ครึ่งหนึ่ง อย่างของเดิม150 บาท ที่ รัฐบาลในอดีตเคยทำ รัฐบาลสมทบอีก150 บาท แต่วันนี้เนี่ยด้วยความที่เศรษฐกิจมันแย่มาก มันต้องบิ๊กพอที่มันจะช่วยฟื้นเศรษฐกิจเราก็ตัดสินใจว่าจะใช้200 บาท ก็คือว่ารัฐบาลสมทบ200 บาทประชาชนมี200 บาท ตรงนี้มันก็จะทำให้บิ๊กพอ นะเร็วด้วยเพราะว่าวันนี้เราใช้งบประมาณ สิ่งที่มีอยู่แล้วงบกระตุ้นเศรษฐกิจ 25,000 ล้านนะครับบวกงบกลางอีก 19,000 ล้านรวมเป็น 44,000 ล้านเป็นงบที่มีอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้เพิ่ม ปัญหาของภาระทางการคลังเพราะเป็นงบประมาณที่มีอยู่
ครับ
เนี่ยครับมรดกเผด็จการอีกแล้ว
นะ ก็อันนี้คือทำต่อแล้วก็ต่อยอดไป
ใช่
นะทำให้มันดู ทันสมัยขึ้น
อ่า
นะ
ครับ
ปิดหาอะไรมาเสริมเติมแต่งให้มันดูดีขึ้นนะครับ เนี่ยประชาชนจะได้สิทธิ์ประชาชน20 ล้านคนจะได้ประโยชน์เรื่องการลดค่าครองชีพนะครับแต่ว่าเขาเน้นเลยนะฮะ
อืม
ว่าจะให้เฉพาะร้านขนาดเล็กพ่อค้าแม่ค้าหาบเล่แผงลอยต่างๆโดยจะไม่ให้ร้านใหญ่ที่เป็นของบริษัทขนาดใหญ่เพราะต้องการให้เงินเนี่ยมันไปตกอยู่กับประชาชนจริงๆ
อ่าอ่าอ่า ครับ เอาตรงๆคือเซเว่นใช้ไม่ได้
นะ
จบนะครับเซเว่นใช้ไม่ได้แต่ว่าตาสีตาสายายมียายมายายแม้น พี่ดงพี่แดงได้หมด ได้หมด
ผมเนี่ยขำมากนะ
ทำไมอ่ะ
ตอนลุงตู่ทำคนละครึ่งเนี่ย
อืม
พวกสสพรรคเพื่อไทยออกมาด่านี่ทำโครงการนี้เอื้อนายทุน
ด่า ด่าเช็ด
บอกเอื้อนายทุนยังไงเนี่ยเซเว่นเนี่ยเขาอยากจะให้ร่วมโครงการหมายถึงว่าเขาอยากจะมาร่วมโครงการจะตายเพราะ
อ่าใช่มันได้เงินแน่นอนอ่ะ
เขา จะได้มีลูกค้ามาแต่ว่าโครงการคนละครึ่งของลุงตู่เนี่ยเขากันไว้เพื่ออะไรเพื่อ
เออ ครับ
อยากจะให้คนไปใช้จ่ายกับพวก
หลักยา
รายย่อยพ่อค้าแม่ค้าตามีตามาทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับมันจะได้
อืม ครับ
หมุนเวียนกันระดับข้างล่าง
อ่า
นะ อันนี้ก็เหมือนกันเขาก็ใช้หลักการแต่พอพรรคเพื่อไทยทำไอ้แจกเงินหมื่นซื้อได้หมดเลย
ใช่
ซื้อได้หมดเลย เห็นไหมไอ้ด่า
เอื้
ที่ด่าเขาไว้ทำหมดเลย
อในทุนป่ะไม่รู้
ไอ้ที่ด่าเขาไว้ทำหมดเลย
เนี่ยครับ
นะครับ
ย้ำนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นโครงการซึ่งรัฐบาลสมัยพลเอกประยุทธ์ทำแล้วในช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจเท่านั้นนะครับ ปกติถ้ามันไม่วิกฤตเขาก็ไม่ทำหรอกครับเรื่องอะไรจะเอาเงินรัฐบาลมาช่วยสมทบใช่ไหมฮะแต่เนื่องจากว่าตอนโควิดเนี่ยถ้าเกิดเราย้อนกลับไปนิดนึงคุณผู้ชมครับตอนโควิดเนี่ยพี่น้องประชาชนไม่มีสตางค์เพราะการจ้างงานมันไม่เกิดเนื่องจากไม่อยากให้มีการรวมกลุ่มเพราะถ้าเกิดรวมกลุ่มปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดได้เป็นอย่างดี
อืม
บรรยากาศตอนนั้นถ้าเกิดผู้ชมจำได้ปุ๊บนะครับโครงการนี้ออกมาปั๊บเราก็ยังงงอยู่ พี่งงไหม
อืม
แรกๆนะตอนออกใหม่ๆอะไรวะคนละครึ่งอะไรวะแล้วมันคืออะไร
อืม
แต่พอได้ใช้ไปสักพักหนึ่งยิ่งใช้ยิ่งหลงยิ่งหลงยิ่งรักครับ
ไม่งงกันจะมันแล้ว <laughs> ซื้อกันมันเลย
และนี่พอรัฐบาลชุดนี้เนี่ยไปเอาของเดิมนะไม่ใช่ของเก่านะครับเอามาต่อยอดซะเพราะเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจณวันนี้เนี่ยสามีของคุณเอมยังบอกเลยว่ามันแย่
นะ อ่า อ่า
เมื่อเป็นอย่างนี้ปั๊บเงินมันไปกระจุกอยู่กับคนที่มีเงินนะครับคนที่ไม่มีเงินไม่ได้ทำงานอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาก็ไม่มีตังค์จะใช้กันเพราะมันไม่มีการใช้จ่ายเกิดขึ้น
อืม อืม
มันก็เลยจำเป็นที่รัฐบาลเนี่ยจะต้องลงทุนตรงนี้กับโครงการคนละครึ่ง plus
อืม
ย้ำนะครับ plus ด้วย เพื่อให้เงินจำนวนที่รัฐบาลจะจ่ายให้เนี่ยนะครับไปสมทบกับพี่น้องประชาชนจะได้ชักจูงคุณปรเมศชักจูงผมเนี่ยมาใช้โครงการนี้ซึ่งเดิมผมอาจจะไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวราคา 60 บาทก็ได้
อืม อืม อืม
บังเอิญว่าเฮ้ยมันมีสิ่งจูงใจอย่างนี้
อ่า
เราก็ใช้กัน
อ่า
พอใช้เสร็จปุ๊บรัฐบาลก็จ่ายการจ่ายของรัฐบาลเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการ ทำขาดทุนคือกำไรนะครับขาดทุนคือกำไรคืออะไรคือรัฐบาลช่วยจ่ายปุ๊บประชาชนก็จะใช้กันสะบั้นหันแหลกเลยทีนี้รู้สึกมันไงเพราะมันได้ครึ่งหนึ่งใช่ไหมใช้50
อืม อืม
บาทได้มาวันละ200นะคุณผู้ชมครับใช้กันสะบั้นหันแหลกปุ๊บมันก็จะเกิดการลงทุนขึ้นมานะครับพอเกิดการลงทุนเสร็จปุ๊บก็เริ่มมีการผลิตพอเริ่มมีการผลิตเสร็จปุ๊บเนี่ยคนพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายเขาก็ต้องรับเงินรับทองเพื่อไปซื้อสินค้ามา
อืม
แล้วก็มาประกอบอาหารมาทำนู่นทำนี่ให้กับพี่น้องประชาชนจะได้เอาโครงการคนละครึ่งเนี่ยไปใช้เขา
อืม อืม
แล้วสิ่งที่รัฐบาลจะได้ตามมาเนี่ยคือภาษีนะครับ
อืม
คือภาษีที่มันจะมากขึ้นถึงเรียกว่านี่คือขาดทุน แต่ได้กำไร
ครับ
นะ
ส่วนคำว่า plus ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมีคำอธิบายมีคนสงสัยเหมือนกันมันคืออะไร
plus เครื่องหมายบวกเครื่องหมายบวก
รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังอธิบายแบบนี้นะครับไปฟังคำอธิบายเรื่อง
ครับ
plus นะ
ดีครับ
อันนี้ดีมากเลยนะครับ
Plus ในเรื่องของคนในระบบภาษี วันนี้เนี่ย คนละครึ่งเนี่ยเราจะให้สิทธิ์ 2,000 บาท นะครับ 2,000 บาทนี้เนี่ยแต่ถ้าคนอยู่ในระบบภาษีซึ่งเป็นเม็ดเงินที่เอามาทำคนละครึ่งเนี่ย มันมาจากระบบภาษีเขาจะได้รู้สึกว่า เขาเนี่ยเป็นผู้เสียภาษีเขาก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้ เขาจะได้เป็น 60% จากของเดิมเนี่ย 50% ก็คือเพิ่มขึ้น 20% เพราะฉะนั้นเขาจะได้ 2,400 บาท คนธรรมดาที่ไม่อยู่ระบบภาษีได้ 2,000 บาทถ้าคุณอยู่ในระบบภาษีชาวบ้านจะได้ 2,400 บาท นะครับอันเนี้ยเพื่อสะท้อนให้กับ Rating Agency นี่ได้ผลที่3นะครับ นอกจากประชาชนได้ร้านค้าได้ได้ผลที่3 Rating Agency เขาจะได้รู้ว่าเราเนี่ยคำนึงถึงเราจะขยายทำให้เราคำนึงถึงวินัยการคลัง นะครับคนที่อยู่ในระบบภาษีเหมือนกับคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขายินดีจ่ายภาษีเพราะว่าเขาได้ประโยชน์จากรัฐที่ให้
นี่คิดหลายช็อตเลยนะครับ <laughs> ส่วนเมื่อกี้เห็นผมมีคุณผู้ชมถามมาว่า แล้วคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนในการลงทะเบียน
อืม
จะทำอย่างไรบ้าง
สำคัญสำคัญ
มีคำตอบในสภานี้ครับ
คนที่ เขาไม่มีสิทธิ์ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยเขาจะทำอย่างไร การออกแบบคนละครึ่ง plus เนี่ย เราออกแบบโดยคำนึงถึงเรื่องนี้ เรามีระบบ บัตรสวัสดิการประชาชนอยู่ในปัจจุบัน บัตรสวัสดิการประชาชนคือคนที่ระดับข้างล่างที่เขาไม่มีแม้กระทั่งจะเงินกินเงินใช้เพราะฉะนั้นสมาร์ทโฟนเขาจะไม่มี มีคนอยู่ตรงนี้ประมาณ 13.4 ล้านคน เพราะฉะนั้นการออกแบบคนละครึ่ง plus เนี่ยเราจะทำไปคู่กับการเติมเงินในบัตรสวัสดิการ บัตรสวัสดิการคนเหล่านี้ 13.4 ล้านคนเนี่ย ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเขาทุกวันเนี่ยเขาได้เดือนละ300 บาทไปซื้อของกินของใช้ที่จำเป็น เชื่อไหมครับว่าทุกวันเนี่ยพอรัฐบาลเติมเงินในบัตรสวัสดิการ วันรุ่งขึ้น 2-3 วันเงินหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงของงบประมาณที่เหลือจากปีที่แล้วเนี่ยนะครับที่ท่าน นายกรัฐมนตรีท่านกรุณาอนุมัติให้ วันสุดท้ายเนี่ยที่เราประชุมครม.ทันทีเอางบที่เหลือเนี่ยไปเติมเงินในบัตรสวัสดิการ จากเขาได้ ซื้อของกินของใช้ที่จำเป็นเนี่ย300 บาทเราเติมมาอีก 1,700 บาท รวมกันก็เป็น 2,000 บาทเห็นภาพไหมครับว่า 2,000 บาทคือกลุ่มคนที่ฐานรากซึ่งส่วนใหญ่ไม่มีสมาร์ทไม่ใช่ส่วนใหญ่คือคนส่วนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยเนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ยเราจะเติมเงินในบัตรสวัสดิการไปเลย 2,000 บาทเนี่ยจะเท่ากับสิทธิ์คนละครึ่งพอดี คนละครึ่งก็ได้คนละ 2,000 บาท คนที่ได้บัตรสวัสดิการก็ได้ 2,000 บาทเหมือนกัน เริ่มใช้ได้ ก็คือคนละครึ่ง plus จะเริ่มใช้ได้ที่ประชาชนที่รอนะครับ29 ตุลาคม ถึงธันวาคม31 ธันวาคมเริ่มใช้ได้ทันที คำถามที่2ที่ถามมาว่าแล้วเขาร้านค้าเขาต้องทำอะไรบ้างประชาชนต้องทำอะไรบ้างขั้นตอนจะเป็นอย่างนี้นะครับ วันที่15 ตุลาคมนะครับ เราจะเปิดลงทะเบียนให้ร้านค้า เนี่ยมาลงทะเบียนซึ่งร้านเดิมเรามีอยู่แล้วในระบบคนละครึ่ง plus ก็จะเอาระบบเดิมมาใช้ก็จะง่ายหน่อย ส่วนร้านที่ยังไม่ได้อยู่ในระบบเราก็เปิดให้เข้าด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็น1ร้านอาหารเครื่องดื่มร้านค้าทั่วไปนะครับคนที่2คือผู้ประกอบการบริการนวดสปาทำผมทำเล็บอันนี้ก็ได้ด้วย นะครับอันที่3ผู้ประกอบการที่เป็นบริการขนส่งสาธารณะ นะครับพวกแท็กซี่ทั้งหลาย นะครับรถรับจ้างทั้งหลายที่มีใบขับขี่รถสาธารณะนะครับ อันนี้ก็ได้ด้วยให้รายเล็กรายย่อยตรงนี้ได้ด้วยแล้วก็ผู้ประกอบการบริการขนส่งมวลชนสาธารณะอันนี้ก็ได้ด้วยนะครับที่มีอยู่แล้วก็จะง่ายขึ้นแต่ที่ยังไม่มีเพราะว่า ในระบบก็สามารถลงทะเบียนร้านค้า15ตุลาคม พอลงทะเบียนร้านค้าเสร็จสำหรับประชาชน20ล้านสิทธิ์ อันนี้ไม่นับบัตรสวัสดิการเพราะอันนี้เขามี 13.4 รวมกัน 33.4 ล้านคนนะครับ ก็เกินครึ่งของประชากรไทยนะครับ20 ถึง 26 ตุลาคมประชาชนจะลงทะเบียนผ่านระบบเป๋าตังที่มีอยู่แล้ว เราต้องทำเร็วทำทันทีเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วให้ทำทันทีใครที่เคยลงแล้วก็จะง่ายหน่อยมายืนยันสิทธิ์เพราะมีข้อมูลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใครยังไม่มีก็ไปยืนยันใช้สิทธิ์ 20 ถึง 26 ตุลาคม 29 ตุลาคมเริ่มใช้ได้ทันที จนถึงธันวาคม นะครับก็จะได้มีเงิน 2,000 บาทก็ใช้ได้และสะสมได้นะครับไปจนถึงธันวาคมใช้ไม่ถึง200ก็สะสมไปได้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ครับอันนี้ก็ชัดเจนนะแล้วก็ตอบอะไรดูแบบดูเป็นเรื่องเป็นราวดีนะ
ชัดเจนนะครับชัดเจนนะ มันไม่เหมือนกับ รัฐมนตรีชุดที่แล้ว
แล้วมีคำคือหนึ่งเนี่ย ต้องยอมรับว่าพื้นฐานของท่านรัฐมนตรีเอกนิติเนี่ยคือท่านโตมาจากกระทรวงการคลังเพราะฉะนั้นเวลา
อ่า ใช่ ต้องรู้จักเรื่องนี้ดี
พูดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ในหัวหมดแล้วไง
เหมือนลวรณใช่ไหมเหมือนลวรณเนี่ยคล้ายๆกัน
แทบไม่ต้องดูสคริปต์เลยอ่ะแทบไม่ต้องดูสคริปต์เลย
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
นะ
มีคุณผู้ชมสงสัยเยอะเหลือเกินบอกถ้าไม่มีทั้ง โทรศัพท์มือถือไม่มีทั้งบัตรคนจนจะทำยังไง โอ้โหพี่มีญาติไหม
โอ้
พี่ให้ญาติพี่ลงทะเบียนให้ก็ได้ครับ
อะ เออนะ
ใครก็ได้ครับนะครับกรุณานะครับ
คือเดี๋ยวเขาคงจะมีอะไรออกมานั่นแหละนะเดี๋ยวเขาจะมีครับเพราะว่าหนึ่งเอาภาพใหญ่ก่อนใช่ไหม
มีเอ้า อ่ะ
กลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้แล้วทีนี้มันจะมีเหลือโอเคเหลือยิบย่อยยิบย่อยที่เป็นปัญหานู่นนี่นั่นอันเนี้ยก็จะมีการแจกแจงว่าทำยังไงจะไปใช้ช่องทางไหนเพื่อให้ได้เงินตรงนี้
ปัญหาเล็กๆน้อยๆอ่ะ ทำนองนั้น ใช่ ใช่ ใช่สุดท้ายอาจจะต้องไปลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยเหมือนคราวที่แล้วนะครับเขาก็เปิดช่องอย่างนี้แหละแต่โอ้โหมือถือพี่ไม่มีอ้าวขอพึ่งญาติหน่อยก็ได้ครับแหม
นะ อ่า ครับ นะ อันนี้มีคนบอกไปลงที่ธนาคารกรุงไทยได้เลยเนี่ยไหม
ใช่ไหม เห็นไหม
มีช่องทางอยู่แล้วเดี๋ยวรออีกสักนิดหนึ่งนะครับ
ให้ลูกให้หลานพาไปลงนะครับต้องไปเองนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าท่านต้องไปแสดงตนอาจจะต้องมีการถ่ายรูปถ่ายเริ่มอะไรพวกนี้นะครับ
นี่ นะไอ้เรื่อง60-40เนี่ยโดนใจคนเสียภาษี ใช่ไหม
ได้มากขึ้นนี่ใช่ไหมคราวที่แล้วมันได้ครึ่งๆเลย
คุณพี่เนี่ย คุณอะไรเนี่ยนะครับ ข้าวหอมบอกว่า จ่ายภาษีทุกเดือนค่อยรู้สึกดีขึ้นบ้างค่ะ โอ้นะ